สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้สาวนกจะมา พาทุกคนไปเอาสาลีที่ สาลีพ่อเฒ่าจันแม่เฒ่ามีเนาะปลูกไว้นะเนาะ เลย ไปเอาสาลีบ่ เอาสาลี หุ่นไปบ่ ไป เอาสาลีนำกัน เอาคู่เอาอันนี้แล้วส่วนสาลีกันเด้อ สาลี ปลูกไว้ มันบ่งามโน่ยังแต่เท่านั้นไปไปเอาสาลีนำกัน อืม ไป โอ้หมดหมดไตเชื้อนะหมดกัดได้ นี่นี่นี่เออ กัดจี๊ด มันได้กินอูเศร้าเด้โน่ <laughs> ไก่ก็มาหาอูเศร้ามดก็ขึ้นหาอูเศร้าเออว่านให้อยู่ลุ่มดู อ่ะลงมาลงมาเอาว่านให้อยู่นี่เนาะเอา กินอยู่หั่นกินอิ่มแล้วบ่ให้ขึ้นเฮือน อืม ไปไปเอาสาลีหั่นน่ะเอาสาลีแล้วมานึ่งซุ่มกันเนาะ มีเฮาเฮ็ดบ่ฮู้หาซ่าเฮาสวนติเนาะ โอ้ยันไก่ใหญ่นะเนาะ
อืมยันไก่เนื้อ
อ่า เอาหยังปกไว้ก่อนเนาะ ไป ไป ฮับมักคาโลดีขนาดเนาะสาลีเนาะ <laughs> เลย <laughs> หาสาลีไปเอาสาลี อืมมีหัวไหลคัก ห่วงน้อยนี่ก็เอาเบิดเนี่ยเนาะ
อืมเอามา
อืม เอาอันเอาอันมีดนี้ตัดกกมันแท้ปอกเอาเลยนี่
อืมตกเลย
เออ เดี๋ยว สาวลีได้กินนึ่งสาลีแล้วเนาะบัดนี้นะเนาะอืมหมดขึ้นอืมอืมหมดอันนี้ อันนี้ให้ห้องใหญ่แด้เนาะลีเนาะอืมเป็นเม็ดงามๆเลยอันนี้นะอืมสวยงามอืมไอดีขนาดคาโลคาโลดีขนาดนั้นเลยเนาะนี่งามงามนู่ มักหัวเฮาก็เริ่มเป็นนุ่ยแล้วเด้เนาะลีเนาะเป็นมากเลยจักหน่อยก็ได้กินแล้วอืมอืมงามๆเลยโอ้ยังอยู่มันก็มีก็เนาะอืมงามนี่ทุกคนสาลีงามงามสาลีเอาสาลีกกมะแข้งก็งามงามอืมนี่งามคือสาวลีเลยเนาะ
งาม
<laughs> งามคือสาวลีเลยโอเควันนี้เราไปนึ่งเนาะนึ่งนึ่งสุกแล้วแล้วเราก็เอิ้นกันมากินซุ่มกันเลยเนาะ
ฉันจำได้
อ่ากินน้ำกันถ้าสาวลีนึ่งก่อนมันนะอุ้ยเฮานึ่งเตานี้เลยเนาะลีเนาะ
เลย
เฮ้ยนึ่งน้ำกันกันเนาะโอ้ต้มน้ำโอ้ได้ต้มน้ำว่ะอืม โอเคเนาะเดี๋ยวสาวนกจะกับสาวลีจะ นึ่ง สาลีก่อน ลีสุ่มไฟเด้อ เอาอันใส่หวดก่อนเนาะหวดอยู่ใช่ไหมเลย
จ้ะ
เออ
หวดอยู่อือ
อยู่นี่ เก่งๆนึ่งข้าวแล้วก็เอาไว้เฮิงเนาะ
อือ
เพื่อว่าบ่ให้ไก่บ่ให้หยังสับของเฮา นี่ ค้างเลยเนาะ
ทางเลย
อืม เอ้า มันเงี้ยงนะเนาะโอ้ก้นอันนั้นลงก่อน เป็นหัวเด้อ เอาหัวเด้อ โอ้ย ขับมักกะโลดีกะดะ อืมเต็มหัวเลย อัน เออวิธีนี้ สุกได้บ่นี่พอดี
ดี
อืมเอาไว้มันน่ะเออได้เฮ็ดอันเป่าแบบแม่เฮาเฮ็ดให้ปะเนาะอันบังอันเฮาเป่านะเป่าสะบังเป่าอันนี้มันง่าย
ง่าย
มันลกไวอันนี้บัดมันสุกแล้วก็เอิ้นกันมากินเนาะกินนำกันเอาโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้สาวนกกับสาวลีก็นึ่งสาลีเป็นที่เรียบร้อยรอถ้าให้มันสุกเนาะถ้ามันสุกเราก็จะได้เอิ้นกันมากินทุกคน กินนำกันเนาะเอาเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกกับสาวลีขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย